สวัสดีทุกท่านครับสวัสดียินดีต้อนรับนะครับสวัสดีคุณอัมภัยคุณวราพรคุณนายน้อยนะครับผม สวัสดีคุณพันธ์คุณดาวรุ่งนะครับ สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนครับสวัสดีครับสวัสดีครับนะท่านใดเข้ามาแล้วก็ฝากแชร์ด้วยนะจ๊ะ <coughs> ก็ตามหัวข้อไลฟ์สดเลยนะครับเนาะสำหรับท่านใดที่เข้ามานะครับก็ จะได้สำหรับแนวทางสายด่วนรัฐบาลงวด 16 กันยา 2565 นี่พ่อรูปอ่อนรูปหล่อนะครับแน่นะครับนะคุณแม่ละเอียดนะครับสวัสดีคุณรัตนานะครับคุณโอชาคุณกัญญาคุณบุญเจือนะครับคุณสุชาดา คุณอรสานะครับ คุณอุบลรัตน์คุณมะนาวจี๊ดนะครับสวัสดีทุกท่านครับผมนะ ยินดีครับยินดีต้อนรับทุกคนนะครับผมแล้วก็ สำหรับไลฟ์สดรอบนี้นะครับนะเฮาสิมาบอกเกี่ยวกับแนวทางรัฐบาล ท่านใดที่ไม่ทันแนวทางรัฐบาลนะครับก็สามารถแจ้งได้บอกได้ นะครับแจ้งได้บอกได้นะครับเดี๋ยวผมก็จะนะครับผมก็จะพยายามนะครับย้อนหลังให้เนาะ มีกลุ่มแชร์ลงกลุ่มนะครับไม่มีกลุ่มแชร์ลงหน้าเฟซเด้อ ไม่มีกลุ่มแชร์ลงหน้าเฟซได้นะครับสวัสดีครับ <coughs> มาเรียงเอ่ย มาไปพี่น้องมาไป มาแล้วทักทายกันได้นะครับผมไม่เงียบนะจ๊ะ สวัสดีคุณมอนชานะครับคุณมณีรัตน์นะครับคุณรัตดาด้วยจ้ะขอให้ปังๆทุกคนค่ะนะครับสาธุเอาเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ มือสันวันดีนะครับมือคนที่ถือเลขตัวมือนี่นะครับนะวันที่คนจะถูกเลขนะ ใครตามเลขอะไรนะครับเนาะขอให้ปังเลขนั้นนะครับเลขใดนะครับอัดนักจัดเต็มนะครับก็ขอให้เฮงขอให้ปังแล้วกัน นะ หวัดดีคุณจันเพนคุณสายใจนะครับ คุณยุไทยด้วยนะครับคุณอุทัยนะ ที่เพิ่งคือธรรมะนะครับมาแล้วมาแล้วรวยรวยมือนี่นะครับ ครับผม ใครไม่ทันเลขชุดไหนนะครับแจ้งได้บอกได้นะครับเดี๋ยวจะพยายามย้อนหลังให้เนาะ จะพยายามย้อนหลังให้นะครับสำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วนะครับ ฝากจิ้มลิงก์ด้านล่างด้วยนะขอคนละ1ครั้งพอนะครับจิ้มลิงก์ด้านล่าง ขอเลขธูปค่ะอาจารย์ นะ จากคุณไพล้อม จากคุณชายล้อมนะครับ วันนี้ขอปังๆนะครับจัดไปจ้ะ เข้ามานะครับสำหรับ นักก่อน คุณจักรพรนะครับคุณน้อยนะครับ คุณสวัสดียินดีต้อนรับทุกคนนะครับต่อไปเลข3ตัวนะต่อไปเลข3ตัวนะครับ3ตัวเลขซองนะครับก็ตามนี้เลยนะทุกคน3ตัวเลข2ตามนี้เลยนะครับ ตามนี้จ้าชอบหรือไม่ชอบจ้า มักหรือไม่มักพี่น้องนะครับจบจากเลขซองเดี๋ยวผมจะเอาเลขสายด่วนให้นะ ต่อไปเลขสายด่วนนะครับผม ต่อไปเป็นเลขสายด่วนจ้ะ ต่อไปเป็นเลขสายด่วนนะครับซองแดงแคปได้แคปนะครับแคปไม่ได้ก็ แนะนำ ถ้าใครแคปไม่ได้นะ ถ้าใครแคปไม่ได้นะครับแนะนำจดเอานะครับเนาะแต่ถ้าจดมันก็จะใช้เวลานานอยู่นะ โอเคนะครับนับ1ถึง5ปิดแนวทางเลขซองแดงนะเดี๋ยวเราไปดูเลขสายด่วนกันดีกว่า นะครับนับ1นับ2นับ3นับ4นับ5นะครับ ต่อไป เลขสายด่วนกันนะครับ ดีแล้วอาจารย์ไม่ชนกับใครนะครับแมน ครับ สวัสดีคุณแก้วบอลด้วยนะครับ ไม่อยากให้ชนกับใครหรอก บ่อยากให้ชนกับไผบ่อยากให้ต่ำกับไผครับ นะ นี่ผมให้ผู้เดียวแห่งดี <laughs> อีหลี นะครับผมมันเล่นง่ายนะมันจะได้เล่นง่ายๆหน่อย นะครับคือเลขอะมันไม่มีใครรู้ครับว่าเลขจะออกตัวไหนจริงนะแต่นะครับแต่เราสามารถคาดการได้นะครับเพราะสามารถคาดการได้ ไม่คาดการได้ก็เราสามารถนะครับ เพิ่งบ่ว่าจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับเนาะหรือหลักๆเลยดวงของเรานี่แหละนะครับหลักๆเลยจะเป็นดวงของเราเนาะ ต่อไปสายด่วนนะครับ ชอบหมัดเดียวจ้านะครับ ชอบอันนี้ต้องจัดแล้วนะ <laughs> นะ เลขสวยครับผมว่าเลขสวยน่าเล่นด้วยนะครับ สวัสดีคุณนัทนะครับ คุณบางออนนะครับสำหรับสายด่วนรัฐบาลงวด16กันยา2565นะครับสายด่วนงวดนี้ ตามนี้เลยนะครับ ตามนี้ครับทุกคน ตามนี้นะครับ สายด่วนรัฐบาลนะครับตามนี้เลย อ๋อเลขทูบลืมเลย ในกลุ่มไม่เห็น อ๋อ ใช่ไหมในกลุ่มไม่เห็นเลขทูบเดี๋ยวไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมย้อนหลังให้หน้าไลฟ์สดนี่เลย มัดเดียวสรุปไปเลยนะครับ มัดเดียวนอกมันบอกคุณแม่ นะครับนะกะไว้ว่าอย่างนั้นแหละคุณแม่จ๋า นับ1 ถึง 5ปิดสายด่วนนะครับต่อไปเลขทูบเนาะ นับ1นับ2นับ3นับ4นับ5นะครับขอให้ทุกคนโชคดีครับ เลขทูบรัฐบาลนะครับเลขทูบรัฐบาล434นะครับ434นะครับเนาะเลขทูบรัฐบาลนะครับ ตรงกับเลขที่ซื้อเลยค่ะนะครับ คุณยุไรนะครับผมขอให้ปังแล้วกันครับเนาะ นะผมปังทุกคนปังนะครับประมาณนี้นะครับผมวินวินทั้งโค <laughs> นะสวัสดีคุณเจ๊แดงนะครับ คุณอัมพรด้วยสวัสดีครับ434นะครับสำหรับเลขทูบเนาะ434นะครับ รุ่น3บนหรือล่างครับบนครับนะแนะนำเล่นบนดีกว่านะเล่นบนนะหนักบนเอาเป็นว่าหนักบนแต่ล่างก็เล่นได้นิดนึงนะครับเนาะ เล่นการล่างไว้นะครับแต่เน้นๆเราจะเน้นบนนะครับ โอเคนะ โชคดีทุกคนนะครับโชคดีโชคดีครับโชคดีเดี๋ยวผมไปแล้วนะครับเนาะแนวทางก็ตามนี้เลยนะครับเนาะเลขทูปได้แล้วสายด่วนได้แล้วแล้วก็ เลขซองก็ได้แล้วนะครับ